สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเฟิร์สจะมา มาทำทำกล้วยทับทับกับอามานะคะ เป็นเป็นเขตเฟิร์สทีวีที่นี่มีแต่คลิป หรือว่าเฟิร์สวีเอสโยเฟิร์สวีเอสหวยนะคะ วันนี้น้องเฟิร์สจะมาทำกล้วยทับ
กินเลย
หม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะค่ะก็เลยต้องหั่นกล้วยก่อนค่ะนี่ค่ะ เพื่อนๆคะเพื่อนๆห้ามอยู่ใกล้มีดนะคะ เดี๋ยวมีดจะบาดมือเด็กๆนะคะ ต้องให้ผู้ใหญ่หั่นนะคะนี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะลูก
ห้ามอยู่ใกล้กล้วยนะคะห้ามอยู่ใกล้มีดค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราเราไปดูกันเลยนะคะ บอกพวกกล้วยเลยใช่ไหม
เอากี่ใบ
เอา
เอาไปเอาเลยทำไปก่อนให้มันเต็มถาดนั่นแหละ
ห้าไป
สองสี่ห้าหกใบ
เดี๋ยวจีจีปอกเปลือกก่อนนะคะ
อ่า โอเคหนูก็จะมาปอกเปลือกกล้วย
จีเปลือก
พี่ช่วย
ตอนนี้นะคะน้องเฟิร์นนะคะ ช่วยช่วยเอามาปอกเปลือกกล้วยนะคะ
อืม
อ่ากล้วยทับกล้วยทับเป็นยังไง
อ่า อ่า อ่า
เดี๋ยวก็รู้เอง
ปอกเสร็จแล้ววางไว้ตรงนี้ได้
ไปตรงนี้แหละ
อ่าไว้นี้ อ่า โอเค วางไว้ก่อนเนาะอย่าเพิ่งใกล้มีดเอานะ
เอามาช่วยช่วยๆกันนะคะ
มาไปเช็ดเหงื่อก่อน
ช่วยกันนะคะเพื่อนๆ
เก่งมากลูก
นี่ค่ะคือกล้วยที่ได้นะคะเมื่อกี้ตอนนี้นะคะน้องเฟิร์นก็ทำกล้วยเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆดูค่ะ นี่ค่ะ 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 เฟิร์ส banana เฟิร์ส banana เพื่อนๆคะรู้ไหมคะทำไมถึงชื่อว่ากล้วยทับ เพราะว่าเราเอาไปทับไงคะเราไปทำอะไรคะ
หั่นเป็นแว่นๆเดี๋ยวมาหั่นให้มาลูกแล้วหนูค่อยพับ
ทับยังไงคะ
อ่าเดี๋ยวมาสอนมาหั่นเป็นแว่นๆก่อน
ทับคือทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อืม
นี่ค่ะ เพื่อนๆให้ห้ามใกล้มีดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวมีดจะบาดมือเด็กแล้ว แล้วเด็กต้องไปโรงพยาบาลนะคะค่ะดูนะคะ
อันนี้หนูหนูลองทับที่อ่ะ
ลองใบมิ
นี่นี่ทำอย่างนี้ลูก
เอาลงไป
ลองดีๆลูกอ่ะ
แล้วก็ไม่รู้ค่ะ ต้องต้องดูสูตรเอาค่ะ ต้องดูสูตรเอาค่ะว่าทำยังไงต่อค่ะ
มาลองดูนะ
แล้วทำยังไงต่อคะมา
เออ อย่างนั้นแหละ
อ่า หนูเอาไปวาง
ไม่ต้องทุบหรอก
เออ